Power Buy สวัสดีค่ะ รู้จริงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีพบกับกูรูบุ๋มค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอฟีเจอร์ใน iPhone 13 นะคะ นั่นคือโหมดภาพยนตร์ใน iPhone 13 ที่เราสามารถใช้กล้องมือถือถ่ายได้เหมือนกับกล้องที่ถ่ายทำภาพยนตร์เลยนะคะ ง่ายๆเพียงแค่มี iPhone 13 ทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถทำได้แล้ว มาดูตัวอย่างกันเลย โหมดภาพยนตร์คือการโฟกัสใบหน้าของบุคคลนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าและเปลี่ยนสลับมาอยู่ข้างหลังนะคะ สามารถเลือกซื้อหากันได้นะคะใน iPhone 13 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามราคาตามนี้เลยค่ะ และ Power Buy มีโปรโมชั่นดีๆ รอลูกค้าอยู่นะคะ สนใจสามารถสั่งซื้อที่ Power Buy หน้าร้าน Power Buy ออนไลน์ หรือช่องทาง Channel ต่างๆนะคะ สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ